ไผสิขึ้นฮะ
จังซี่หวา
เออ เจ้าบ่ขึ้นไผสิขึ้น
เจ้าแหละขึ้นน่
ะ โอ้ย เจ้าหั่นแหละ เอาขึ้นเลย ตัดเอาสองหน่วยหั่นเลย
ฮะ
ตัดเอาสองอันหั่น
ซี่หวา
เออ
แม่นบ่เนาะ
แม่นหั่นละ เจ้าเป็นเจ้าของเฮือน หมากปีกับปีเจ้าน่
ะ เอา จับไป
เอายับเข้าอีกบ่ได้บ่
ยับนี่หวา
เบิดแล้วบ่ มันจำแล้วบ่
โอ้ย จะได้กินอยู่บ่เนาะ
ก็ได้กินหั่นละ
เอ้า ตาขึ้นบ่ได้สิบ่ จับดีๆเด้
อ เออ มีดเด้ มีดให้แม่เพิ่งไหมลูก หักเอาอ่ะ
ตาย
ใส่หยังเกิบนะ
ขนมเคยขึ้นจักเทื่อดอก อันนี้ก็พออันนี้
งวดนี้อันเครือใหญ่เนาะ เจ้าว่าบ่ เอาตัวนั้นพร้อม เอา
ตัวใด
อันนี้เครือนั่นแหละ ปีนเลย
บ่ได้แล้ว
เอาเจ้ามาจับนี่ จับกล้องนี่ เอาเจ้ามาจับกล้อง
อยู่ไกลๆ อยู่พุ้นน่ะ
ข้อยสิเอาให้
เอา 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 ขึ้นได้ลงบ่ได้
เอามาจับกล้องนี่
โอ้ย
เอานี่ เอา
จับซื่อๆ หวา
เออ จับกันถ่ายตั๊ว เบิ่งสิขึ้นให้เบิ่งนี่นะ โอ้ย มันสิแบบไปอยู่ต่างประเทศนำเขาบ่ได้เจ้าน่
ะ บ่เห็นว่าหมากปีอยู่ไส เห็น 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 เอา กำลังขึ้นแล้ว กำลังขึ้นแล้ว ค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อ โอ้ แสดงว่าเจ้าเก่งกว่าข้อยเนาะ
อย่าฟ้าว แม่สิตัดหมากกล้วยลงไปสิ แม่หัวขวัญแม่เพิ่งนี่นะ
โอ้ เจ้าเก่งหลาย เก่งหลาย ยอมฮับ ข้อยขึ้นนำเจ้าบ่ได้ละ ข้อยย่านตก
ใช่ มันมีผักแว่นอยู่หั่นน่
ะ เออ ข้อยกลัวความสูง โอ้ เจ้าเก่ง เก่ง เก่ง หากินชั้นสูงเนาะเจ้าเนาะ
แม่เพิ่ง
เออะ
มีแต่ผักแว่นเนี่ยน่ะ
เออ มีใบใหญ่ๆน่
ฮะ
ผักแว่นน่ะ เขาปลูกติบ่
ฮะ
เขาปลูกติ
บ่
เอาลงมา ลงมาติ
บ่ บ่ได้เอาใส่อย่างนี้
เบิ่ง เบิ่งเสื้อเรา เจ้าระวังถืกยางกล้วยเด้อ
เออ นั่นเลยนี่ ต้นบอนนั่นมันปงไปบ้านเจ้าเบิดใด
เอามันเรือไปได้จังใดซั่น
ฮะ
มันไปได้จังใด
ต้นอันนั้นนะ ต้นมันอีคู่นะพุ่นเด้ มันไปเกิดพุ่นเด้ ต้นบอนหวานก็ออกไปพุ่นได้น่ะ
เอามันข้ามฮั้วไปวะ
เออ บอนหวานเด้ มันอีคู่นะ มันอีคู่ออกไปพุ่นได้น่ะ
เฮาก็ไปขุดเอาตี้ของเฮาน่ะ
น้ำมีเลี้ยงปลาได้นี่ เอาลูกพา
กล้องมันคือบ่แจ้งปานใดเนาะ ก็เห็นอยู่เนาะ
ว่ะ มือเจ้าบังอันนี้
บังอยู่ไส
อันนี้ อันนั้นมันคือเป็นน้ำอะ
บ่ มันน้ำขี้ตมซื่อ
ๆ น้ำอ้อมเฮือนทางไหน
เออ มันบ่มีบ่อนระบายคือเฮาหั้นแหละ
โอ้ย
โอ้ สำเร็จหน้าที่